สวัสดีครับผมโทนี่ปลัดรบพิเศษครับวันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมงานของ ที่ทำการปกครองจังหวัดกลุ่มงานความมั่นคงครับ กิจกรรมงานของปลัดเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเหมือนในฝันนะครับทุกท่านครับบางทีถ้าท่านใดที่ได้อยู่ที่ที่ทำการปกครองจังหวัดหรือศาลากลางจังหวัดนะครับก็จะมี งานหลายๆแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มงานปกครองหรือกลุ่มงานความมั่นคงวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนะครับสอปสจชยนะครับก็จะมีงานที่หลากหลาย แต่ภายใต้งานที่หลากหลายก็จะมีงานที่ได้รับมอบหมายด้วยนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็จะได้รับมอบหมายให้ ทำงานเกี่ยวกับงานของนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาตินะครับก็คือการรวบรวมการดำเนินงานเกี่ยวกับการขับเคลื่อนนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาตินะครับซึ่งก็จำเป็นที่จะต้อง มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติที่เรา ใช้ในการสอบมานะครับยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ แผนพัฒนา หรือแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกระทรวงมหาดไทยของกรมการปกครองหรือว่าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและที่สำคัญที่สุดนะครับทุกท่านนะ ก็คือเรื่องของแผนพัฒนาจังหวัดนะครับที่ทุกคนหลายๆคนรู้จักนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้การขับเคลื่อนงานด้านความมั่นคงของจังหวัดหรือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนนะครับสามารถที่จะขับเคลื่อนไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็เป็นไปตามนโยบายหรือเป็นไปตามแผนงานของยุทธศาสตร์ชาตินะครับทุกท่านมีอยากจะสอบถามเรื่องใดก็สอบถามมาทางช่องแชทนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมปลัดรบพิเศษสวัสดีครับ